ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ ตำรานะครับที่เรียกว่า โหราศาสตร์โบราณนะครับ ซึ่งโหราศาสตร์โบราณนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การพยากรณ์นะครับเริ่มทำนายทายทักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟชีวิตนะครับกราฟชีวิตก็จะคำนวณระหว่าง วันเดือนปีนะครับของคนที่เกิดนะครับหรือ ลักษณะนะครับ การคำนวณหรือพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ จักรราศีนะครับราศีต่างๆนะครับของแต่ละคนนะครับหรือ การพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทัก นะครับเกี่ยวกับปีเกิดนะครับที่เขาเรียกว่าปีนักษัตรนะครับเขาก็จะไล่ตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะ มะโรงมะเสงมะเมียมะแม่นะครับวอกละกาจอกุล อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วย โหราศาสตร์โบราณนะครับทีนี้ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูอีกศาสตร์หนึ่งนะครับที่ เป็นศาสตร์ของคนจีนนี่แหละเป็นการพยากรณ์หรือทำนายทายทัก นะครับคนจีนก็มีการพยากรณ์การดูลายมือเหมือนกันนะครับ ลักษณะวันนี้นะครับที่จะ แนะนำนะครับในส่วนของลายมือ สัญลักษณ์นะครับเขาเรียกว่ากิมตุ้งมงคลนะครับลักษณะนี้ใครมีเส้นแบบนี้ก็จะ มั่งมีสีสุขมีความร่ำรวยเนี่ยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ให้ดูเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลักจะต้องดีด้วยนะครับถึงจะ เส้นนะครับที่เราจะพยากรณ์ก็จะดีตามมานะครับ จุดที่1นะครับเส้นแรก เราเรียกว่าเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา ลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่าเส้นชีวิตตามตำรับตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับเส้นชีวิตที่ดี นะครับจะต้องไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็เส้นชีวิตนี้ยาวมาจนถึงข้อมือ ตามตำรับตำรานะครับหมายถึง จะเป็นบุคคลนะครับที่ มีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวนะครับลักษณะนี้แต่ถ้าเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ตัดขวาง อันนี้ก็คือเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ เส้นชีวิตที่ไม่ดีแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเกาะ เกาะก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบ ลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบท้องเนี่ยเอาง่ายๆนะครับหรือ เส้นนะครับที่วิ่งมาแล้วก็ขาดไม่ต่อกัน ตามตำรับตำรานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เส้นที่2จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับยิ่งยาวยิ่งดี ก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับเส้นที่3ก็เรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจหากใครมีลักษณะเส้นนี้วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับลักษณะนี้ก็จะทำให้เจ้าของลายมือนะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูสัญลักษณ์นะครับที่เขาเรียกว่ากิมตุ้งมงคล อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนจีนนะครับซึ่งคนจีนเขาก็จะถือว่า เป็นลักษณะลายมือที่ดีนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยมั่งมีสีสุขเรื่องของการเงินนี่แหละนะครับ มองให้ดีก็จะเป็นเหมือนเรือไม้โบราณของคนจีน หรือมองอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเหมือน เงินโบราณของคนจีนนะครับ เงินสมัยก่อนตามหนังจีนที่เราเคยดูนะครับ ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับกิมตุ้งมงคลก็จะเกี่ยวกับ1จะร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐี นะครับ หรือถ้าอีกตำราหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นลักษณะ เหมือนคล้ายๆบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ก็คือ ตักกินไม่มีที่สิ้นสุด เอาไว้ง่ายก็คือไม่มีทางจนนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ กิมตุ้งมงคล ข้อที่2ครับจะเป็นบุคคลที่มี โชคนะครับ มีโชคอยู่เนืองๆนะครับ ข้อที่3จะเป็นบุคคลที่จะมีลาภนะครับ ลาภยศหรือยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆนะครับ มีลาภ หรือ มีลักษณะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ ก็ว่าได้ ข้อที่4เขาเรียกว่าค้าขายดีมีกำไรนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้ ถ้าไล่เป็นข้อๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ แล้วก็เป็นลายมือที่ดึงดูด โชคลาภได้ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ